สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้นะครับผม มาบ้านนะครับ เซียนนกเขาใหญ่นะครับอีก หนึ่งท่านนะครับซึ่งท่านนะครับได้ไปเอาดินนะครับดินเอียด กับผมนะครับผมก็เลยตามมา ดูผลหน่อยซิว่า ยังไงกินดีไหมนะครับมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับก็เลยตามมาครับ อยู่ไม่ไกลครับผมขี่ผ่านเป็นประจำครับแต่ไม่ได้สังเกตนะครับว่ามีนก นะครับผมทีนี้ท่านไปสั่งดินกับผมแล้วบอกว่าจะไปรับที่ทำงานผมก็ตกใจว่าเอ้าทำไมอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไม่รู้จักกัน นะครับวันนี้ก็เลยตามมาครับเนี่ยครับผมสวัสดีครับครับอาจารย์อาจารย์ชื่อ
ครับสวัสดีครับ คมครับคม
อาจารย์คมนะครับ
ครับผม ครับ
ตรงนี้บ้าน
บ้านคำสมบูรณ์ครับ
คำสมบูรณ์นะครับอ่า
คำสมบูรณ์ ครับ
ผมขี่ผ่านเป็นประจำเลยตรงนี้
<laughs> ครับ
นะครับไปหาทีมงานเนี่ยผ่านเป็นประจำแต่ไม่ได้สังเกต
ครับ
เพราะว่านกเอาไว้หลังบ้าน
แม่นแม่นครับ
ครับผมก็เลยไม่เห็นตัวนะครับ
ครับ
อ่า ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่จะตานี่จะซอกแซกนะครับซอกแซกมองนั่นมองนี่แต่ทุกวันนี้มัน อ่าไม่ได้มองแล้วอันนี้นึกว่าไม่มีด้วยนะครับ
ส่วนมากหอยไว้หลังบ้านครับ
ครับ เป็นไงทีนี้อาจารย์แปลดินมาก็น่าจะประมาณอาทิตย์แล้วมั้ง
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เอาให้กินหรือยังอาจารย์
กินแล้วครับ กินแล้ว กินสุดโตแล้วครับ
ผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่านผ่านครับ
กินดีไหม
ดีครับดีได้
อ่าแล้ว
กินดี
คุณภาพดินเป็นยังไงอาจารย์ มันมีผลข้างเคียงไหม
กิน บ่บ่มีอย่างเลยครับ มันก็กินแล้วมันก็ขึ้นดีเลย จากปกติผม ก็ให้กินแค่พวก เม็ดเมล็ดแต่ก็ข้าวเปียก
ครับ
แต่ว่าพอได้เอาเติมดินอาจารย์เนี่ย รู้สึกว่ามัน มันโอเคขึ้นครับ ขันดีขึ้น
อืม ครับผม
หาวนกหาวขึ้นครับ
อ่าคึกใช่ไหมครับคึกอ่ากินดีด้วยนะครับนกเพราะว่า
คึกคึกคึก แมนแมนครับ
มันไม่เค็มนะครับมันไม่เค็มมากแต่ถ้าสมัยก่อนที่ผมไปเอาก็คือมันจะเป็นดินที่แบบว่าเค็มจริงๆครับนก
แมนครับ ดีดีเยอะ ครับ
อ่าบางตัวนี่ไม่เคยกินกินแล้วขนร่วงครับเพราะมันเค็มเกินแต่อันเนี้ยมันพอดี
ครับ อืม
นะครับดินมันจะร่วนซุยสังเกตนะครับดินเอียดถ้ามันเค็มมากเนี่ยเวลามันชื้นมันจะเปียกเลยครับ
แม่นครับแม่น
นั่นแหละสำคัญเลยแต่อันเนี้ยไม่มีเปียก
ครับ
เป็นฝุ่นเป็นแป้งเป็นผงเนาะอาจารย์เนาะจะเป็นแบบนี้ครับนี่แหละคือ
ดีดีครับ ดีเยอะดีเยอะ
ดินเอียดที่ถือว่า คุณภาพดีแต่ก็ยังสู้ดินโปร่งสัตว์ไม่ได้ครับพี่น้องครับถ้ามีดินโปร่งสัตว์นี่ก็คือ
อืม
เกรด A เลยนะครับเกรดพรีเมียมเลยครับแต่นี่อาจจะเป็นเกรดเกรด
แม่นครับ
B อาจจะเป็นเกรด B นะครับแต่ว่าดินที่ผมเอาไปแบ่งแต่ก่อนเนี่ยดินเค็มเนาะอาจจะเป็นเกรด C เกรด D นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคให้ให้ให้เป็นเกรด
ผ่านผ่าน
B แล้วกัน
ผ่านผ่านครับผ่านอยู่
นะครับ มีทั้งหมดกี่ตอนเนี่ยอาจารย์
นกตอนนี้มิมีแต่นกแอบครับแต่ว่าเป็นนกหลายปีเลยเด้
อันนี้ อืม
ต่อไปแต่ว่าหังบ่หังบ่มีเวลาออกนะครับ
ครับไม่ค่อยมีเวลาฝึก
บ่มีเวลาเพิ่ง
ครับ เพิ่งกลับมาใช่ไหมอาจารย์
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านปีนึง
เพราะว่าตรงนี้ผมเที่ยวประจำผมไม่เคยเห็นไงไม่ไม่ได้สังเกตไง
แม่นครับ ปกติก็เลี้ยงตั้งโดนแล้วล่ะแต่ว่าหังมาเอาจริงเอาจัง
ครับ ตรงนี้มันเป็นร้านค้าทีนี้ร้านกับข้าวนะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับอยู่หน้าโรงแป้งเนาะ
แม่นครับ แม่น หนาลงแป้งครับหนาลงแป้ง
ถ้าท่านใดสนใจมารับประทาน
<laughs>
มาชมนกแล้วก็มารับประทานอาหารตามสั่งได้นะครับที่บ้านอาจารย์คมนะครับ
เชิญเชิญครับ ครับครับ
ได้เลยนะครับ เห็นว่ามีทั้งนกดินด้วยเหรออาจารย์
นกดินกับมี่ครับ
นกดิน
นกดินมีสองตัว
เป็นเป็นยังไงเป็นลูกผสมยังไง
เป็นลูกผสม
สายไหนสายไหน
ลูกผสม พวกเพิ่นพวกนกมาเล่ยังไหมครับ
อ๋อสายมาเล
มาเล่
มาเลร้อยไหมอาจารย์
มาเล่ลอยครับมาเล่ลอย
เออมาจากไหนนกตัวนี้อาจารย์เอามาจาก
ผมนำเขามามาแต่น้ำมูลมาแต่ลอยเอ็ดครับ
อ๋อ
มาแต่ลอยเอ็ดมูมูมันเปิดฟาร์มเป็นฟาร์ม
ครับ ครับ
ฟาร์มใหญ่เลย
เป็นฟาร์มใหญ่เลยเป็นมาเลร้อย
แม่นครับ มาเล่ลอยครับ
มันเป็นสายบินสายโผนสายอะไรครับตัวนี้
แม่นครับพวกโผนคู่โผนนังพวกแลนเนี่ยครับ
อ๋อ
แลนคู่แลนนังเนี่ยแหละ
ครับมันผม ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเขาเรียกกันยังไงผมก็ไม่
ผมกับเพิ่งมาเล่นหรอกครับบ่ท่านได้ชำนาญหรอก
อ่า ครับ ทีนี้
เพิ่งมาเล่น
ผมไม่ถนัดเรื่องนกดินนะผมขอดูนกต่อนกพะเนียดมีไหมครับนกต่อ
ครับ ได้ครับได้ได้ได้นกตอมี
มีกี่ตัวนกต่อพะเนียด
เอา เอาเป็นนกแอบ
เอาตัวเดียวก็พอ
ได้ได้ครับได้ครับ
เอาเป็นนกต่อหรือนกฝึก
ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยนกฝึก
ฮะ
เบิ้งเบิ้งตัวนี้ก็ได้
อ่าเอา
ขอขอขออนุญาตนะครับ
มันต้องดูนกต่อนะดูค่ายนี่
เดี๋ยวเบิ้งหลายๆตัวก็ได้ครับ
อ่า ครับ อันนี้ก็เอาดินให้กินไหมอาจารย์นี่
กินครับกิน
เออไหนล่ะ กระปุกดิน ครับโอ้ ตรงไหนเนาะ
นกแอบนกแอบ
เออ หรือว่าใส่ด้วยกันอาจารย์
แม่นครับทั้งหินทั้งดินผมแซนกันครับ
ใส่ โอ้ เอาไว้ที่เดียวกันเลยครับอยากกินอะไรกินนะครับ นี่เป็นนกฝึก
นกฝึก
นกบ้านเราไหมอาจารย์หรือว่ามาจากที่อื่นนกตัวนี้
อันนี้เป็นนกมาตะลอยเรื่องครับ
โอ้อ๋อนกร้อยเอ็ด
นกท่ามนะครับร้อย
อ๋อเป็นนกนาทามนะครับผม
สามกุกนะครับอาจารย์
ฮะ
สามกุก
ตัวนี้สามกุก
สามกุกเต็มนะครับ
อันนี้ทีมงานต่อได้อาจารย์ต่อได้ครับนี่
เป็นทีมงานต่อได้ครับไปน้ำกันนะครับ
โอ้ครับก็เลย
สามกุกเสียงหน่อย
เอาเข้าค่ายซะเลยใช่ไหมอาจารย์ครับผมเอา
แม่นครับ มันจริงไหมอยู่ป่าไหมครับอาจารย์
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอาจารย์อายุมัน
<laughs> มาอยู่น้ำผมน่าจะ
กี่ปีแล้ว
สาม สามปีได้ครับ
โอ้สามปีแล้ว
ทางว่ามีเวลาออกครับอาจารย์
ครับ ฝึกแล้วใช่ไหมอาจารย์
ฝึกแล้วครับ
ได้เฉลยกี่ตัวแล้ว
ออก ยังบ่ทันใดเลยครับ
อืม
ผมแพงน้ำไหมเวลาออกผม้
ครับโอ ใช่ครับสามเต็มไหมหรือสามห้อยอาจารย์ตัวนี้
ปกติต่อ เต็มเลยครับ
สามเต็ม
สองมีสองน้ำสองสองเทือนี่แหละ
อืม อ๋อแสดงว่าไม่เต็มถ้างั้นนะครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เต็มเลย
ครับเป็นนกแถวไหนอาจารย์ของร้อยเอ็ดโซนไหนโซนอำเภออะไร
อ่าอำเภอพยัคฆ์นะครับ
อ๋อพยัคฆ์
พยัคฆภูมิบอกว่าเอ้ยเอ้ยไอ้
พยัคฆ์
จตุรัสดิครับผมไม่แน่ใจ
อ๋อครับไปด้วยกัน
เป็นอำเภอของมูแมนครับ
ได้ยินด้วยกันทั้งคู่
แมนครับ
ครับอืมไปเหยียบของเขา โอ้เป็นเป็นเป็น
<laughs> นี่ครับตัวต่อได้
เป็นอ่าเฉลยนกดินหรือเฉลยนกพะเนียดเนี่ย
เฉเฉลยนกดินครับ
อ๋อเป็นเฉลยนกดิน
แมนครับ
ครับอืม
สามกุกเสียงหน่อย
ครับเอาออกแอบยังไงแอบดินหรือว่าแอบพะเนียด
แอบพะเนี่ยเลยครับ
แอบพะเนียดกี่ครั้งแล้วอาจารย์ออกฝึกกี่ครั้งแล้ว
แมน ก็จะซี่หาเทือนี่แหละครับ
ใช้ได้ไหมผ่านไหม
มันเป็นนกคาร่มไหมครับ
อ๋อ
อันที่จริงครับถ้ามีเวลามันก็มันก็สิเจ๊งกว่านี้ดอก
ครับ
ผมทั้งผม
ไม่มีเวลาให้มัน
มามีเวลาให้มันแล้วกับผมผมแพงนั่นไหมครับอาจารย์
ครับ ครับกลัวมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะก็ไม่ทราบช่วงนี้ยิ่งระวังยากครับหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ก็คือ
ผมย่าน แมนครับ อันนั้นกับสามนะครับ
เหยี่ยวฮะ
<laughs> สามกุก
สามกุยอีกแล้วเป็นเฉลยพะเนียดหรือเฉลยดิน
ครับ อ่า ตัวนั้นพ่อต่อได้ครับพ่อจ้าน้องสอง
อ๋อ
สามกุกเลี้ยงหลายปีแล้วตัวนั้นก็แพง
ครับอืม
เสียงไงเสียงกลางไปไงครับตัว
ครับผมเอามาดูหน่อยอาจารย์ สามกุกโอ้โหแหล่งนกสามกุกอยู่ที่นี่นี่เองนะครับ
เดี๋ยวนะครับเบิ้ง อันที่จริง
อ่า
เมื่อคิดว่าสิเลี้ยงต่อเลี้ยงนะครับผมเปิดร้านขายของก็ได้มาสิเลี้ยงแต่นกมงคล
อ่า โอ้มีความเชื่อ
แมนครับ
ว่าจะเลี้ยงนกมงคลเสริมดวง
แมนครับ
อ่าเปิดร้านอาหาร นะครับ
มาจับจักเถื่อแล้วครับเนี่ยผม
อ่า สามกุก ครับสามกุกนะครับ อายุเท่ากันไหมอาจารย์
อายุสูสีกันครับไล่กันถ้าตัวนี้สิก้อนอยู่ อยู่น้ำพอกับปีหนึ่งสองปีแล้วครับ
อ๋อ ครับ ต่อได้นกโซนบ้านเราเนี่ยเนาะ
โซนบ้านเฮาอยู่หลังโล่งแป้งหลัง
ครับอู้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ร้านมันประยุยครับ
ตัวนี้ตัวโตครับ
เป็นนกงามเลยครับจ้ะ
อ่าครับสามสามกุกนี่คือมันนกมันสวยอยู่แล้วครับนก
เบิ้งบ่ บ่เป็นหรอก ครับ
นะครับสามกุกอู้ นะเลยครับพี่น้องถ้าไม่ทำแบบนี้ไว้ก็นกกระจอกเข้ากินหมดเนาะอาจารย์เนาะ
อยู่น้ำพ่อ อยู่น้ำพ่อกับสองปีอันที่จริงเพิ่นว่าคือบ่แอบต่อบ่ไปต่อบ่หาต่อมันบ่เจ๊งเร่งเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
บ่ต่อแล้วผมผมย่านผมเสียดาย
อ่าเราก็ไม่ได้อยากจะทำนกต่ออยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ อ่านี่มันจะคูด้วยซ้ำนะครับพี่น้องครับ อืม
สามกุกแล้ว
อ่า
ตะกี้
มันมันมันคูใส่กันไหมอาจารย์เนี่ยสองตัวนี้ถ้าเอาเทียบ
เลี้ยงแต่นก ผมไม่เคยจดคู่จักเทื่อครับนกนี่
เลย เอาลองดูหน่อยที่อาจารย์
ลองลองมึงก็ได้ครับ
ฟังเสียงหน่อย โอ้โห อ่าลองดูลองดูครับไม่ลองไม่รู้แต่ว่านกอายุแล้วมันน่าจะคูครับ
บ่บ่เคยจดจักเทื่อครับว่ามันนั่น
อ่า ครับ
แต่ครั้งผมก็ บ่ปลดลงมาเทื่อก็เติมน้ำเติมเขามันซื่อ
อืม ครับ นานๆทีได้เอามาล้าง ถาดคงถาดขี้ใช่ไหมอาจารย์
สามน้อยนี่โอ้ยอดค่าลมเลยครับ
ครับ
หนุนอ่าง
มันจะเอาอยู่ครับพี่น้องครับ
มีสับมันหนุนแต่งเสียงหน่อยครับ
นกนกนกยังไม่ถ่ายขนเนาะอาจารย์เนาะช่วงนี้เนาะ
ยังครับยังยัง
ครับแสดงว่านก
มันต้องมีตัว
รอรอบสองครับพี่น้องครับ อ่า ยิ่งไม่ค่อยได้เอามาเทียบครูครับยิ่งไม่รู้จักเลยครับนก
บ่เลยครับบ่บ่บ่เทียบจักเที่ย
ตกใจครับเพราะว่ามันไม่ได้สนใจนกมันสนใจ
แม่น
สิ่งรอบข้างว่ามาทำอะไรอยู่ข้างมัน
ช่วงหลังๆมานี่ผมจับแต่นกดินนะครับ
อ๋อครับ
ว่ามันไปง่ายมาง่ายบ่ต้องไปหาไปปะเนียแซม
ครับ
ไล่ใส่
อืม
กงต่อกับผ้าไปเลย
ครับ
จังซี่นะครับ
นี่ผมว่าเอานก
นกดินเนาะ
ลูกผสมมาเทียบเนี่ยผมว่า ครับต้องใช้ ตัวจัดจ้านครับ
ตื่นกล่องบ่
อ่า
<laughs>
นี่
ตื่นบ่ครับ
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรอาจารย์นะครับอันนี้เป็นลูกผสมเนาะ
น่าจะบ่เล่นหรอกครับ แม่นครับผู้ผสม
ครับมันจัดจ้านอยู่แล้วครับ ลูกผสม นะครับตรงนี้ลูกผสมนี่ให้ให้กินดินไหมอาจารย์
กินครับอาจารย์
โอ้นี่นะครับอืม
ผมเอาหินหยอดน้ำ
ครับกินดีไหมอาจารย์
กินดีครับกินดีเลย
ลูกผสม
กินดีครับ กินดีเลยครับ
อืม ครับ
กินดีเลยล่ะ
เออนี่แหละครับของดีๆแล้วก็อย่าให้นกละครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับอ่าเห็นว่าได้เฉลยล่าสุดนกดินเหรออาจารย์
ได้เฉลยล่าสุดนี่ครับนกดินได้
โอ้
ผม
ครับ
บางทีผมแบบว่าขันได้มากผม ได้เลี้ยงแต่ละมือสองมือผมก็ปล่อยใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้าพูดได้ไม่เห็นผมก็ให้ไปใช่ไหม เลี้ยงหลายบ่ได้
ครับครับ ครับ
ด้วย สถานที่มันบ่มีหม่องให้หม่องหยังจังซี่ครับร้านค้านำ
ครับ แล้วแล้วทีนี้อ่าผมถามหน่อยว่าไอ้ส่วนมากลูกผสมที่เขาเลี้ยงนี่ส่วนมากถ้าเกิดได้เฉลยป่ามานี่เขาจะเลี้ยงไหมอาจารย์เขาจะชอบเลี้ยงไหมหรือว่า เอามาแล้วมาปล่อยมาแบ่งอะไรประมาณนี้
กา ก็แล้วแต่คนนะครับอาจารย์บางคนเขาก็เลี้ยง
ใช่ไหมครับ ครับ
บางคนเขาก็ปล่อยหรือว่าขายไปจังซี่นะครับ
ครับ เพราะว่าทำไมผมถึงถามวันนี้เพราะว่าอ่าท่านที่เลี้ยงตัวนี้เขาผสมเองอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์เนาะ
ครับ
เขามีพ่อแม่นกอยู่แล้วนะครับส่วนนกป่านี้เอาง่ายๆว่าเป็นของเล่นแล้วกันใช่ไหมอาจารย์เนาะก็คือทดสอบลูกนกของตัวเองนะครับพอได้มาแล้วอาจจะ
แม่นแม่นครับแม่นครับแม่น แม่นครับแม่น
ถ้าได้ของดีก็จะเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับคือยังไงเขาก็ไม่เอาเอาต่อดินอยู่แล้วนะเพราะว่าเขามีพ่อแม่นกที่เป็นสายของเขาอยู่แล้ว
แม่นแม่นครับแม่นครับ ครับ ครับ
นะผมก็เลยถามเฉยๆหรอกอย่างเช่นอาจารย์เป็นแบบไหนอาจารย์จะเป็นแบบเก็บไว้อย่างนี้แหละหรือว่า
แม่นครับผม ทั้งเทียผมเอาต่อดินผมแต่มา
ครับ
ครั้งถ้าตัวใดบ่เป็นบ่คือเนี่ย
ครับ
แค่ดินคักเนี่ยผมก็ปล่อย
ครับ
บ่เกินสามมือครับ
อืม ครับ
ผมสไตล์เป็นแบบนี้
แค่นั้น
แม่นครับ
ครับ ทำยังไงถึงจะเก็บไว้ทีนี้ต้องนกตัวนั้นต้อง
นกตัวนั้นต้อง
หนึ่งชอบก่อนเนาะ
เป็นตัวไม้แม่นครับ
ตัวหมายก่อน
ตัวไม้
ครับเสียงดี
ตัวไม้ที่ที่ที่ตามค้นตามแล้วก็
ครับ
เจ้าของกับมักคือฟังเสียงอยู่อยู่โคกอะครับอยู่ป่า
ครับอื ม
ถ้าไปได้จังสิจังค่อยสิเก็บเก็บไว้นะครับ
ครับ
จังค่อยเสียไว้
แต่ถ้าไปแบบมั่วๆไปต่อได้ไม่มีอ่า
แม่นครับ แม่นครับ
คารมหรือไม่ใช่ตัวหมายเนี่ยอาจจะวันสองวัน
คือ แม่นครับทั้งเดีย
พี่นาปล่อยเลย
ทั้งเดียเขาจะเอามาขายมันสิ
ครับ
เห็นหอยอู้นกหลายบ่
ครับ
อันนี้ครับเอาไปเลี้ยงแม่งเนี่ยก็ให้ไปซื้อ
อ๋อครับ ในคอดูนกเฉลยหนะครับทีนี้เฉลยต่อดินนะครับตัวล่าสุดครับครับทีนี้มาดูเฉลย
เฉลย เฉลยต่อดินเนาะ นี่แหละครับ
ต่อดินนะครับของอาจารย์คม บ่อนี้เขาว่ายังไงนะอาจารย์บ่อ
ว่ามันมันขึ้นไว้นี่นะครับ
มันเป็นตอ
มันติดต่อมันขึ้นไว้ครับ
ครับอืม
แต่มาพอเดือนครับจบคู่นี่นะครับ
ครับ
น้องมันว่าว่าน้องอยู่น้องสองห้องนะครับ
อ่า ครับบ่อที่ทีมงานเคยไปเล่น
แม่นครับ
นะครับตรงนี้เนาะ โอ้โห
ผมก็ได้ได้มาตัวหนึ่งผมก็ได้ขังไว้เนี่ย
กี่วันแล้วอาจารย์ได้มานี่ ถึงอาทิตย์หรือยัง
บ่ท่านบ่ท่านพ่ออาทิตย์หรอกครับอาจารย์
อืม
ประมาณสี่มือเลยครับสามสี่มือละ
ครับ อืม
จักนกเป็นนกงามบางงามผมผมไม่รู้ครับ
นี่ครับ
<laughs> ส่วนมากที่เน้นเสียง
ครับ
ฟังเสียงมัก
ครับ อ่า มีแววจะได้อยู่นานไหมอาจารย์ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่สองสามวันเหมือนเดิมแล้ว
โอ้ยตัวนี้ไม่มาล่าสุดอาจารย์เดี๋ยว <laughs> ผมลืมเข้า
เอา มีตัวล่าสุดอีก
เดี๋ยวนี่ตัวล่าสุด
โอ้โห อ่า ครับก็ ครับเสียงเล็กจริงๆครับนกต่อนกดินของท่านนะครับ
นี่ครับอาจารย์ตัวล่าสุด
อ่า ฮะ
บักอ้างนครครับ
โอ้นกอ่าง
แม่นครับ
ครับผมอืม
<laughs> ตัวล่าสุด
อ่า ครับนี่ล่าสุดโอ้คู่อ่างที่นี้
แม่นครับ
ได้เก็บไว้นี่ตัวนี้
ก็ได้เก็บเลยครับตาม้
โอ ขันได้ยังอาจารย์
ยั่งครับ
เออโอ้โห
ได้สามมือ ผมมักก็
ครับ
ขานะครับอาจารย์มึง
ขามันยังไงอาจารย์
ขามันใหญ่ ใหญ่ดีครับนกถึง
อืม ครับ
อยากดิ้นโอ้
ครับอ่า
ได้ครับเลย
ธรรมดาครับนกใหม่ ครับนี่ โอ้สนับปีกถี่ยิบเลยครับพี่น้องครับ อ่างกี่คำอาจารย์
อ่างสีค่ำครับ
อ่างสี่คำเสียงอะไร
แม่นครับ เสียงกลางมาหน่อย
อ๋อกลางลงมา
แม่นครับ อยู่หน้าคอครับตัวใด
อืมแถวบ้านนาคอ เป็นตัวหมายไหมอาจารย์ตัวนี้หรือว่า
ตัวไม้ของหลายๆคนเลยครับ
โอ้
เห็นว่าพ่อบัดมันตัวมาตาม
เลย
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าต้นจนไม่ต้นต้นไม้เหลี่ยมเพิ่นว่า
พ่อบัตรเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ สายหาเรานะครับไปตามเอา อ่า
เป็นเจ้าของหน้าเพิ่นบอกว่า
ครับ <laughs>
ครับเซฟต่อดินแล้วครับ
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเข้าค่ายเรียบร้อย ขันหรือยังอาจารย์
<laughs> ยังยังครับท่านขันอยู่
ยังไม่ได้ขันเนาะ
สามมือนี่แหละ
โอ้สามวันโอ้
แม่นครับสามมือ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับพ่อบัตรไม่ต้องไปแล้วครับไปหาที่อื่นเลยเหลือแต่แล้วกับ กระปูดครับพ่อบัตร
หางหักย้อนใส่ถุงเขียวใส่ถุงใส่ถุงไว้โดนนะครับ
อ่า อ๋อครับ ลงกันนานไหมอาจารย์แป๊บเดียว
เลยหัก ลงอยู่สองยกครับ
โอ้ ครับ นี่ครับครูอ่างนะครับเนาะ อ้าวครับก็ถือว่ามาเยี่ยมค่ายครับวันนี้ นะครับ ไม่เห็น นกอยู่หน้าบ้านนะครับพอมาอีกทีมารู้จากทีหลังว่าโอ้แขวนอยู่หลังบ้านนี่เอง
ครับ
นะครับเนาะก็ ตอนนี้จับแต่นกดินเป็นหลัก
ครับแม่แม่นครับ
ใช่ไหมอาจารย์เนาะ ครับผมนะไม่มีเวลาเวลาคือนกดินมันไป
มัน
แวบๆได้เนาะ
แม่นครับ
แต่นกพะเนียดนี่ แวบๆนี่รู้สึกว่าจะกินยาก
แม่นครับ
นะครับจะต้องทั้งวันเหมือนพวกผมเนี่ยนะครับ
สไตล์ผมตอนนกผมสิมานั่งไก่เลยครับถึงจะเป็นนกพะเนียดนกดินก็ตาม
ครับอ่า
นกพะเนียดผมสินั่งอยู่ หาหม่องใดสุดผาคุ้มเบิ่งเลยครับเพราะว่าผม
อ่า ครับ
ผมเสียดายนก
ครับ
เพราะว่านก
พลาดมาแล้วมัน
แม่นครับ
จบเลยครับพี่น้องครับเสียดายบางทีกว่าจะได้ตัวเก่งๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผมเอาละพี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่ามาตามดู การใช้ดินนะครับของอาจารย์คมด้วยถือว่า
ครับ ผ่านผ่านครับ ดีครับดีดีดี
ให้กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ร้อยหนึ่ง
โอ้
ไม่ต้องเต็มร้อยนะ
ถือว่าดีนะครับแม่นครับก็ก็ดีนกมันกินดีนะครับกินแล้วมันขึ้นนะ
อ่า ครับ ครับ
มันมัน
ท่าน
มันโอเคนะครับ
เอามากี่กิโลนะไปเอากับผม
สองร้อยเงินไหมอาจารย์จากโลซีโร่
อ๋อสี่โล
ซีโร่ซีโร่
นะครับผมก็จำไม่ได้ผมส่งเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้นี่นะครับไปเอาที่ทำงานเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ ซีโร่
ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์คมนะครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ครับครับครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ